นี่คือการออกแบบบ้านที่โคตรแย่ ดูดิ มึงทำกระจกทำหน้าต่างออกมาทำไมวะเนี่ยนี่มันระเบียงนะเว้ย เออ คือก็ไม่รู้ว่า มันทำระเบียงมามันผิดพลาดหรือว่ามันทำหน้าต่างออกมาแทนที่มันควรทำประตูออกมา โอ้โห เดี๋ยว ดู อื้อหือเป็นอะไรที่โคตรแย่เลยโคตรเฟล นะ ความสยองของการเล่นเกม SAKURA School Simulator ทุกคนดูนะ ทำไมป้ายมัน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 ติดไม่ค่อยสนิทเลยอะรู้สึกว่าป้ายมันจะติดกับกำแพงไม่ค่อยสนิทเลยนะครับดูสิ โอ้โห เนี่ยมันนูนออกมาเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะมันจะเป็นแบบ เนี่ยมันจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ขอให้คนสร้างที่เขาสร้างเกมนี้นี่มาพัฒนาเรื่องนี้หน่อยนะครับ คือมันติดไม่ค่อยสนิทอะ เออ มันติดไม่ค่อยสนิทเลยดูดิป่ะ จริงๆมันยังมี อันนี้มันมันแค่จิ๊บจิ๊บมันยังมีหลายอย่างเลยที่คิดว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่ป้าย มันคือมันเหมือนเอาฟอนต์มาติดเฉยๆแล้วก็ จริงๆแล้วมันเป็นป้ายเปล่าๆแล้วมันก็ติดไม่สนิทอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละ ก็ เด็กบ้าอะไรเนี่ยไปต่อยผู้ใหญ่เดี๋ยวโหเป็นเด็กที่ไร้มารยาทสุดๆเลยนะครับผม และมันยังไม่จบแค่นั้น มันยังมีไม้กระทาอีกเนาะ มีไม้กระทาแบบมีไม้กระทา ทำร้ายแล้วก็ชิวโอ้โหคือมึงมึงเป็นเด็กพิเศษป่ะเนี่ยฮะ แล้วมันก็ยังไม่พอสำหรับฉันนะ มันไอ้นี่มันก็ยังมีหนังสติ๊กอีก ดูดิ เนี่ยแล้วพอเวลาคนมาต่อยใช่ไหมมันก็จะมาต่อย เนี่ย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 โอ้โหนี่มันมาถือไม้กระทาเข้ามาน่ะมันมันเอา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  เอาเอาไปหาเรื่องแล้วเอา คนบ้าอะไรไปหาเรื่องกับ ไปหาเรื่องกับผู้ใหญ่โอ้โหสุดยอดเป็นเด็กยังไงนะ แม่ ทุกคนครับดูตำรวจในเมืองนี้สิครับ แม่งเห็นป่ะดูดิประชาชนในเมืองนี้ก็เหมือนกัน ดูดิไปหาเรื่องกับรถดับเพลิงอีกโอ้มึงบ้าแล้วอ้าว อ้าวอะไร ดูดิครับทุกคนมันไปหาเรื่องกับรถตำรวจอะไม่ใช่รถตำรวจ รถ ขนาดรถตำรวจมันก็ยังไปหาเรื่องอะพี่ดูแล้วกันนะไอ้นี่รถรถดับเพลิงนี่โอ้โหมันก็ยังไปหาเรื่องเขาเนาะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย คนในเมืองนี้มึงบ้ากันไปแล้วอะ ฮะมึงบ้ากันไปหมดแล้วแหละ กูว่ามึงต้องรีบเปลี่ยนแฟนไปหาแฟนใหม่ได้แล้วนะ แฟนมึงเป็นเกย์นะเห็นปะมันใส่เห็นปะมันใส่เสื้อผู้ชายอะ ดูดิเฮ้ยมันเป็นเกย์ แฟนมึงเป็นเกย์เพื่อน ไปเลยนะมึงไปหาแฟนใหม่เดี๋ยวนี้เลยเพื่อน ทุกคนครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าผู้ชาย ในเมืองนี้นะเขาเป็นเกย์ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูเลยครับผมจะพิสูจน์ให้ดู เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นเกย์เนี่ยมันเป็นเกย์ มันเป็นเกย์ มันเป็นเกย์มันจูบกันเองอะมันจูบผู้ชายกันเองอะเฮ้ยมันเป็นเกย์เว้ยทุกคนผมบอกแล้วมันเป็นเกย์โอ้ my god